เก็บตกหลังเกมสเปนคว่ำโครเอเชียสุดมัน 5-3 ศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ทัพกระทิงดุอย่างสเปน สามารถเอาชนะทีมตราหมากรุกอย่างโครเอเชียไปได้ใน 120 นาทีด้วยสกอร์ 5-3 ผ่านเข้าไปพบสวิตเซอร์แลนด์ที่สามารถคว่ำฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบแบบสุดเหลือเชื่อในเกมนี้นะครับโครเอเชียเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่เปดรีจ่ายขึ้นหลังแต่อูไนซิมอนจับบอลพลาดเข้าประตูตัวเองไปแต่จากนั้นไม่นานสเปนก็ตามมาตีเสมอได้ในนาทีที่ 38 จากจังหวะที่กาย่ายิงไปติดเซฟของลิวาโควิชกระดอนมาเข้าทางซาลาเบียซ้ำเข้าไปทำให้จบ 45 นาทีแรกด้วยการเสมอกัน 1-1 เริ่มครึ่งหลังมานะครับยังคงเป็นสเปนที่บุกหนักเพื่อพยายามเอาประตูขึ้นนำและก็ทำได้สำเร็จครับในนาทีที่ 57 จากจังหวะที่เฟอร์รานตอเรสเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษและเป็นอัสปิลิเกวตาที่เติมขึ้นมาโขกจ่อๆบอลตุงตะข่ายอย่างสุดสวยจากนั้นทีมชาติสเปนก็มาได้ประตูที่ 3 จากการประสานงานกันของ2ตอเรสนั่นก็คือเปาตอเรสวางบอลยาวไปให้กับเฟอร์รานตอเรสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแบบง่ายๆแต่ในช่วงท้ายเกมนะครับโครเอเชียตีตื้นมาเป็น 2-3 จากจังหวะที่โมดริชหลุดเดี่ยวเข้าไปถึงเส้นหลังและตบบอลเข้ากลางบอลคลุกคลิกครับก่อนที่ออซิสเนี่ยจะยิงจ่อๆเข้าไปบอลทำท่าเหมือนจะจบลงแค่นี้นะครับแต่โครเอเชียครับข้ายังไม่ตายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 2 โครเอเชียตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะที่ออซิสเปิดบอลเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษและเป็นปาสลิดตัวสำรองที่โขกเข้าไปทำให้จบ 90 นาทีด้วยสกอร์เสมอกัน 3-3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษลุ้นกันมันครับแต่แล้วนาทีที่ 100 สเปนออกนำ 3-4 จากจังหวะที่โอโมเปิดบอลมาที่เสาไกลและก็เป็นอัลบาโรโมราตาได้ซัดโล่งๆแบบเต็มข้อบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสุดสวยครับและผ่านไปเพียงแค่ 3 นาทีสเปนก็มาได้ประตูที่ 5 จากจังหวะที่โอโมเปิดบอลไปที่เสา 2 และคราวนี้เป็นทางด้านโอยาซาบาลได้ยิงในระยะเผาขนเข้าไป ทำให้จบเกมครับสเปนสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ 5-3 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบสุดมัน สำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าลุ้นกันมันมากๆโมเมนตัมของเกมนี้เนี่ยพลิกไปพลิกมาชนิดที่ตามกันไม่ทันเลยทีเดียวเริ่มจากประตูแรกนะครับสเปนพลาดอย่างน่าเหลือเชื่อจากการจับบอลของอูไนซิมอนทำให้บอลไหลเข้าประตูตัวเองไปและหลังจากนั้นโครเอเชียก็บุกอย่างหนักแต่ก็ทำอะไรไม่ได้และมาโดนตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกหลังจากนั้นสเปนก็บุกอย่างหนักจนมาได้2ประตูในช่วงครึ่งหลังเกมทำท่าเหมือนจะจบลงแค่นี้และเป็นชัยชนะของสเปนแต่นาทีที่ 85 นะครับโครเอเชียมาไล่ตีเสมอ ทำให้รูปเกมเนี่ยเป็นโครเอเชียที่ดีกว่าในช่วงท้าย กระทั่งสามารถตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแบบน่าเหลือเชื่อ จนต้องต่อเวลาไปอีก 30 นาที ในช่วงต่อเวลานะครับ โครเอเชียโหมบุกเข้าใส่สเปนอย่างหนัก และเกือบจะได้ประตูขึ้นนำด้วย แต่ซีมอนครับขอแก้ตัวด้วยการโชว์ซูเปอร์เซฟเอาไว้ ก่อนที่โมราต้าและโอยาซาบาลจะยิงคนละประตู ช่วยให้สเปนผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแบบสุดมันสำหรับโครเอเชียนะครับต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และยื้อมาจนถึง 120 นาทีสุดท้าย แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะร่วงตกรอบไป แต่บอกได้เลยนะครับว่าได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆอย่างแน่นอน และหลังจบเกมนะครับหลุยส์เอ็นริเก้เฮดโค้ชของทีมชาติสเปน ได้ออกมากล่าวชื่นชมโมราต้าและพูดถึงความผิดพลาดของซีมอน โดยเขาได้กล่าวว่า ผมคิดว่าไม่มีโค้ชชาติไหนในโลกนี้ ที่จะมองไม่เห็นคุณค่าของโมราต้า และสิ่งที่เขาทำให้กับทีม เขาครองบอลได้ดี เขาแข็งแกร่ง และยิงประตูให้กับเรามากมาย เราต้องการกองหน้าแบบเขา แน่นอนว่าผมพร้อมสำหรับเกมแบบนี้ถ้าเราต้องเจออีกครั้ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าครอบครัวของผมและแฟนบอลจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะ <laughs> ผมสร้างทีมให้พร้อมสำหรับเกมการแข่งขันแบบนี้ ผมรู้ว่าเราทำผิดพลาดครั้งเดียวเท่านั้น แต่ในช่วงท้ายเกมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ส่วนอูไนซิมอนเขาได้ให้บทเรียนกับเด็กๆทั่วโลก ฟุตบอลมันเป็นเรื่องของความผิดพลาด และปฏิกิริยาของเขา ซึ่งเขามีจังหวะเซฟที่ยอดเยี่ยมหลายครั้ง เป็นตัวอย่างที่ว่าทำไมเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขา ผมเคยเจอเกมที่สุดตึงเครียดมาแล้วหลายแมตช์ตอนเป็นนักเตะและผู้จัดการทีม แต่นี่คือเกมที่ครบทุกรสจริงๆ หลุยส์เอ็นริเก้กล่าว นั่นเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มันสุดๆนะครับ มีครบทุกรสชาติจริงๆ และในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเก็บตกหลังเกมคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนสามารถกดตรงปุ่มตัว i เพื่อเข้าไปดูต่อได้เลยนะ ยาวๆ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาระบายหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า